안녕ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว Channel ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวบัตรคอนเสิร์ตนะคะ BTS นะคะ 3 ใบ แล้วก็จะมีรีวิวบัตรรุ่นก่อนๆเนาะ เห็นไหมโฟกัสไหมภาพ เออ นะคะ นี่เนาะ ก็พี่ไปเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไป แล้วก็มีรีวิวเคสสกรีนนะคะ สวยไหมเอ่ย ทนนะคะ แอดมินสั่งมาใช้เองไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นของแม่ของแอดมินเองนะคะ J-Hope เม J-Hope เนาะ ก็ใครจะสั่งเคสสกรีนอยู่ที่ราคา 350 บาท ส่งทุกวันอังคารนะคะ ทนไหมไม่ทนก็ดูเอาเองนะคะ อันนี้แล้วใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะ นี่จะมารีอันนี้โทรศัพท์แอดมินเองเพิ่งซื้อ นี่ใส่แล้วเป็นอย่างนี้สวยไหม คือดีงามมาก นี่คือ ร้อนนะก่อนได้ไหม Oppo R9s นะคะ ได้มาตั้งแต่วันที่เปิดจองเลยเนาะ ก็ได้ของแถมมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปคอน ก็จะเอาเครื่องนี้ไปเนาะ แล้วก็อันนี้อยากจะโชว์ มีน้องส่งของมาให้แล้วก็ทำของมาให้นะคะ น่ารักมากเลย นี่โทรศัพท์แอดมินรูปแท้ๆนะรูปเฟ่เนาะ น่ารักมาก คือแบบ เอาจริงๆ อยากจะรีวิวมือถือเหมือนกันนะ คือกล้องของมันอะคือเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เขาบอก เอ๊ะลูกเพจแต่บอก เอ้ย กูมาดูไอ้นี่นะ คือกล้องมันเนี่ยจะเป็นโหมด H เนี่ยค่ะ เห็นไหม คือมันจะแสงได้ชัดขึ้น อ่ะ ถ้าเปิดปุ๊บ เวลาถ่ายรูปดูนะ ดูนะ คือชัดมาก คือดีอ่ะ คือแบบว่า แล้วก็โหมด Beauty ของกล้องนี้นะคะ ก็ทำได้ไม่แพ้ค่ายอื่นเลยทีเดียว ถ่ายดู แต่โหมดที่สำคัญที่สุดที่เวลาเราไปคอนเสิร์ต มันคือโหมด Ultra HD ค่ะ นี่เลย เห็นไหม เห็นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ โหมด Ultra HD เนี่ย คือที่เล่น Oppo นี่คือ เห็นไหมมันปรับได้ 6,400 นะคะ มีเรื่อยๆนะ เราปรับเป็น 6,400 เราอยู่ตรงนี้ สามีเราอยู่ตรงนู้น เราถ่ายได้ ปัก ถ่ายเลยนะคะ มันก็จะสร้างรูปแบบ สร้างรูปขึ้นมา ทีนี้พอเรากดเข้าไปดู รูปของเราซูมเข้าไปเนี่ย ไม่มีวันแตก ชัดทุกระเบียบนิ้ว เห็นยังขี้ฝุ่นเลยแหละ แล้วถามว่า DVO ทำได้ไหม ทำได้เหมือนกัน 1080 เนี่ยแหละถึงซื้อ Oppo ค่ะ ดูซูมได้ อ้าว จองกุ๊กอยู่ไหนแหละ อ่ะ มีปรับสีปรับอะไรนะ แล้วที่สำคัญถ่ายรูปได้ด้วย โอ้ยถ่ายคลิปอยู่ถ่ายรูปผู้ชายได้ด้วยนะคะ นี่ก็อยากจะมารีวิวโทรศัพท์ ที่จริงถ้าใครอยากดูว่าเครื่อง Oppo R9s ดียังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวลงคลิปแยกก็ได้เนาะ คือแบบดีงามนะคะ โอเคเรามาอยู่กันที่เรื่องของ บัตรคอนเสิร์ตกันก่อน นี่ค่ะแอดมินซื้อมา3ใบเนาะไปดูกับพี่ๆเขานะคะ นี่ค่ะบัตรเห็นไหม in Bangkok โอ้ วอชัดนี้ 2016 BTS Live นะคะ นี่ episode 3 เย้ จัดก่อนวันที่ 22 เดือน 4 2017 เวลา 17 นาฬิกา 5 โมงนะคะ โซน B แอดมินจะได้คิวที่ 1,237 ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะคะ ก็ ยังไงก็ ฝากบอกไว้เนาะ ได้บัตรแล้ว ขอบคุณไอมี่นะคะ ที่ไม่ทำบัตรหล่นหาย ขอบคุณพี่ไปรษณีย์จ้ะ เจอกันวันเสาร์โซนบินจ้ะ ใครเจอแอดมินขอถ่ายรูปอะไรได้หมด จะคุยจะอะไรได้หมดนะคะ นี่คือบัตรของปีแรกที่แอดมินไปนะคะ นี่ BTS นี่นะคะ The Red Bull 2015 นะคะ นี่ อันนี้ไปบัตร A2 ค่ะนั่งได้คิวนั่งพอดี ค่ะ อันนี้บัตรของปีที่แล้วลงหลุมเหมือนกันนะคะ Episode นะคะ SL นะคะ คิวเท่านี้ยังใกล้เลย เวลาแอดมินลงคลิปโคตรใกล้ปีนี้ได้ 1,200 นะคะไงไหนจะไปบัตรจะไปคอนเสิร์ตแล้วจะมาแนะนำนะ item rare ที่เราได้พกไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กูร้อน แอดมินว่า แอดมินจะพก อะไรไปก็ต้องที่โอเคค่ะ มาแล้ว อันนี้เป็น item rare ของแอดมินนั่นเอง คือ ซองนะคะ เอาไว้ใส่มือถือเนาะ เวลาเราหิ้วของกระลุงกระลิ่งมากเลยอะ่ะ แต่อันนี้แอดมินซื้อมาแจกนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อหมวกชูก้าไปแล้วยังไม่ได้เนาะ มันรอ1อาทิตย์นี่ใส่ อุ้ยแบตจะหมด ก็ตกลงใส่แบบนี้เลยแล้วมันกันน้ำกันอะไรด้วย โทรศัพท์เรา ไม่หกไม่ไหลคล้องคอแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ แล้ว item อะไรอีกอันนึงก็คือผ้าปิดปากแอดมินจะใส่ผ้าปิดปากอันนี้ไปเนาะ ใครที่ยังไม่รู้จักแอดมินขอเฟซได้นะคะ ผ้าปิดปากแท้ๆนะคะ แล้วก็สำคัญ item rare คือ พัดลม นี่ซื้อมา150 บาทมีใครฝากซื้อไหม คือแบบว่า ชาร์จถ่านได้ถ่านเป็นอย่างนี้ คือจริงๆอ่ะไม่อะไรหรอกแต่ว่า คือในคอมมันร้อนมากแล้วถ้าลงหลุมมาแบบ โอ้โห ร้อนมากจริงๆนะคะคือ item rare ที่ควรมีเลยเนาะก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ ปิดคลิปกับโทรศัพท์เคสโทรศัพท์เนาะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ ไว้หรือกดกระดิ่งไว้ก็ได้ไว้แอดมินมาคลิปใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยววันนี้จะมาทำรีวิว Oppo R9s นะคะ ตามแบบฉบับของติ่งโอเคนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ